อื้อหือสวัสดีครับอยู่ผมข้าวลุยแหลกครับคุณผู้ชมก็วันนี้ก็หิวอีกแล้วครับยามดึกครับพี่น้องนี่ตำขนมเส้นตำข้าวปุ้นกุ้งสดครับพี่น้องกุ้งสดๆเลยครับนี่ตัวใหญ่ๆครับมาดึกๆแล้วครับนี่ก็สองทุ่มแล้วครับพี่น้องตำดึกก็แก้มแก้มผักบกทั่วผู้ครับสดๆครับเดินไปเก็บมาครับอยู่เดินขามรั้วไปครับบ่แม่นของเจ้าของหรอกของเขาปลูกไว้ครับพี่น้อง <laughs> ไปลักเขามาเลยครับอืมตำข้าวปุ้นครับพี่น้องอืมครับกุ้งสดๆครับพี่น้องอืมหวานเลยครับพี่น้องกุ้งอืมหิวกลางดึกเลยครับพี่น้อง <laughs> ตำเราได้ตำกุ้งเอ้ยตำข้าวปุ้นนะครับพี่น้องกุ้งสดสดๆหวานๆเลยครับพี่น้องอืมอืมโอ้แซ่บแซ่บทางตรงนะครับไม่ต้องอ้อมครับอืมโอ้แซ่บครับพี่น้องนี่ครับกุ้งสดๆเลยครับพี่น้องเนื้อใสๆครับพี่น้องขึ้นจากทะเลใหม่ๆเลยอืม บ่ค่อยเผ็ดปานใดหรอกครับพี่น้อง <coughs> ดีครับ โอ้มันมันกุ้งนะพี่น้อง อืม โอ้อร่อยครับ อืม ขอกันเลยครับแกงหมึกตัวบูครับพี่น้อง มา โอเคคำใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง กุ้งสดๆข้าวปุ้นครับข้าวปุ้นนุ่มๆมา อืม สดมากครับกุ้งสดๆเลย ครับพี่น้องสุดท้ายแล้วครับตัวสุดท้าย คำใหญ่ๆไปเลย กุ้งสดๆเลยดูสิ อื้อหือ อร่อยมากครับโอ้เบิร์ดเหรอ ครับ <coughs> เบิร์ดแล้วนะครับพี่น้อง ตำข้าวปุ้นกุ้งสดครับพี่น้องเบิร์ดโอ้แซ่บขนาดครับกุ้งสดๆเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ